สวัสดีครับวันนี้ จิ๊ดจ๊าดผมยังอยู่นะ ตั้งแต่นู่นมาปล้ำมา3 รอบแล้วตั้งแต่เอาขึ้นมา จัดกับมาล่อไป2 ตัว โอ้ เล่นมาล่อ ไม่ถึง10 นาทีลองเลยเว้ย มาล่อก็ ต้มไปซะ ดูหน้าหน่อยดิจิ๊ดจ๊าด จัด มานี่หน่อย นี่วานก็ปล้ำ จิ๊ดจ๊าด นี่ จัด นี่ไปแล้ว ดูหน้าใกล้ๆก่อน จัด อันนี้ เมื่อวานเดี๋ยวดูหน้าก่อน จัดเดี๋ยว เย็นๆ ไปไหน เมื่อวานปล้ำครับเมื่อวานปล้ำกับไอ้ส้มเช้ง เมื่อวานปล้ำกับไอ้ส้มเช้ง ปล้ำนวมครับ ได้แผล นิดหน่อย ปล้ำนวม จัดดูแข้งนะครับดูแข้ง แข้งสวยนะตัวนี้ แข้งตัวนี้เตะไก่ร้องมา2 ตัว3 ตัวแล้ว มา จิ๊ดจ๊าด ปล้ำกับไอ้ส้มเช้ง ส้มเช้ง ส้มเช้ง2 โล 8 2 โล 9น่าส้มเช้ง จัดกับไอ้จี๊ดจ๊าด โดนไอ้จี๊ดจ๊าดจัดให้ตัวใหญ่กว่าเยอะเลย26 กับ 29อันนี้ จี๊ดจ๊าดตีแผลกระเดือก อาบแดดไก่ จี๊ดจ๊าด แข้งดีตีเจ็บ ใจได้ตัวเนี้ยโหสุดยอด แบกไอ้ส้มเช้ง3 ขีด โหมันตีส้มเช้ง ร้องไป2 ที ไม่ได้ร้องวิ่งนะกระเดือก อักอัก แซมอยู่ครับแต่ก็ต้องจำใจปล้ำมัน นะ จิ๊ดจ๊าดส้มเช้ง โห จิ๊ดจ๊าดแพ้กระเดือก ดูหน้า ได้แผลอยู่ ปล้ำนวมใหญ่ แข้งสวย ขยัน โดนไม่มีอาการในตัวเนี้ย ปล้ำแต่กับตัวใหญ่ๆ มาเยอะ <laughs> 29 เกือบโลมาแล้วสามรอบ เอาอยู่นะ ตีตัวใหญ่มีอาการช็อตหลายรอบเลย โอเคครับ เอามา มา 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 ออกมา ออกมา ปล้ำชนใหญ่ตัวเนี้ย คู่นวม คู่ปล้ำ เฮ้ย ไม่เอา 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 ปล้ำนวมได้อะ ชนจริงอะไม่ได้อะ ส้มเช้งมันตัวใหญ่เกิน ส้มเช้งมันตัวใหญ่เกิน แพ้ แพ้ส้มเช้ง แพ้ไอ้จี๊ดจ๊าด ได้คนละแผลนะ ตีกระเดือก ตีเบ้าตา ตีกระเดือก ตีเบ้าตา นวมใหญ่นะครับเนี่ย แผลได้เลย เนี่ย นิดหน่อย ใช้ได้ แดดก็ร้อนละ ร่มๆ หน่อย จี๊ดจ๊าดสมชื่อ เดี๋ยวรอปีกเต็มนิดนึง ชนแน่ เฮ้ย เฮ้ย ไม่เอา ไม่เอา เตะกันเมื่อวาน